Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five fit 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 in five
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมา Fit in fiveออกกำลังกายให้สนุกไปพร้อมกันแล้วนะคะ แล้ววันนี้เด็กๆก็อยู่กับครูโปรใน Happy yoga วันนี้ครูโปรจะชวนเด็กๆ ให้ไปดูสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่สวนหลังบ้านของครูโปรค่ะ และท่าโยคะที่เราทำกันในวันนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆ ยืดเหยียดทุกส่วนของร่างกายเลย น้องไตตันน้องของขวัญพร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไป Fit in fiveพร้อมกันเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนหลังบ้านของครูโปแล้วค่ะ และสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่ครูโปจะพาไปรู้จักก็คือ เจ้ากบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆหันหน้าไปทางนี้กันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆเอาขากางขาออกมาแบบนี้ค่ะ เอามือทั้งสองข้างของเรานะคะ มาไว้ข้างหน้าค่ะ ค่อยๆเอาตัวของเราสไลด์ขาของเราไปข้างๆแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนกบนะคะ พยายามไม่เอาตัวมาข้างหน้าค่ะ พยายามม้วนก้นของเราไปข้างหลัง และกดลงมาให้ได้มากที่สุดค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แบบนี้เลย หายใจเข้าลึกๆค่ะ และหายใจออก หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกค่ะ คราวนี้ค่อยๆเอาตัวกลับขึ้นมาค่ะ และสิ่งมีชีวิตตัวที่สองที่อยู่ในสวนหลังบ้านของครูโปก็คือตั๊กแตนค่ะ เด็กๆนอนคว่ำลงไปเลยนะคะ เอามือสองข้างของเด็กๆนะคะ คว่ำไว้ตรงข้างลำตัวแบบนี้ ขาชิดกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ พยายามให้ขาติดกันไว้นะคะ ให้ยกได้มากที่สุดค่ะ ขาเหยียดตึงไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก ค่อยๆเอาขาลงมาค่ะ แล้วสัตว์ตัวที่สามที่อยู่ในสวนหลังบ้านของครูโปนะคะ ก็คือเจ้าด้วงค่ะ เด็กๆขึ้นไปนั่งยองๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เอามือสองข้างของเราวางไว้ข้างหน้าค่ะ แผ่มือของเราให้แน่นๆไว้เลยนะคะ แล้วเอาขาของเราหนีบแขนไว้ค่ะ แบบนี้เลย ค่อยๆโน้มตัวมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ เอาแขนของเราอย่าลืมนะคะ เอามือของเรากางไว้แน่นๆแบบนี้ ค่อยๆยกขาทีละข้างค่ะ ฮึบ แค่นี้พอค่ะ ถ้าไม่ได้เอาขาลงมา ให้อยู่แค่นี้ได้ค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หนีบแขนไว้แน่นๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ค่อยๆยกค่ะ ค้างไว้นะคะ และค่อยๆเอาขาลงมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักสัตว์ทั้งหมดสามชนิดแล้ว เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ท่าแรกของเราก็คือท่ากบค่ะ ให้เด็กๆหันหน้าไปฝั่งนี้เลยค่ะ เอาขาของเราวางไว้แบบนี้นะคะ แยกออกจากกันเล็กน้อยค่ะ เอามือสองข้างของเด็กๆนะคะ วางลงไปค่ะ อย่างนี้ แล้วค่อยๆสไลด์ขาของเราค่ะไปข้างๆ ไม่เอาตัวไปข้างหน้า พยายามดันตัวมาข้างหลังและกดขาของเราออกไปให้แน่นๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เอาให้ลงพื้นที่สุดค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก เอาตัวกลับขึ้นมาค่ะ และสิ่งมีชีวิตตัวที่สองนะคะ ก็คือตั๊กแตนค่ะ เด็กๆนอนคว่ำลงไปเลย เอามือสองข้างนะคะ เด็กๆ คว่ำไว้วางไว้ข้างลำตัวแบบนี้ ขาติดกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยกขาขึ้นมาสองข้างค่ะ เหยียดตึงไว้นะคะ เด็กๆ ไม่งอนะคะ หายใจเข้าและยกให้สูงขึ้นอีกค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกค่อยๆเอาขาลงมาค่ะ และสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายของครูโปนะคะ ก็คือเจ้าด้วงนั่นเองค่ะ เด็กๆขึ้นไปนั่งยองๆนะคะ ให้เด็กๆขึ้นมานั่งยองๆแบบนี้เลย เอามือสองข้างนะคะ กางออกมาแบบนี้แล้ววางไว้ค่ะ พยายามเอาเข่าของเรานะคะ หนีบแขนของเราไว้ งอศอกเล็กน้อยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก โน้มตัวมาข้างหน้า ค่อยๆยกขาของเราขึ้นทีละข้าง อย่าลืมหนีบขาของเราไว้แน่นๆนะคะ และค่อยๆลงมาค่ะ ตอนนี้เราก็ทำท่าโยคะครบทั้งหมด ห้า นาทีแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และ challenge สำหรับวันนี้ก็คือท่าแพลงก์กลับด้านค่ะ เด็กๆนั่งแล้วก็ชันเข่าขึ้นแบบนี้ค่ะ เอามือสองข้างนะคะ กางออกมาแล้ววางไว้ข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้า ยกสะโพกขึ้นค่ะ ถ้าใครไปต่อได้นะคะ ให้เอาขายืดไปข้างหนึ่งค่ะ และถ้าใครสามารถไปต่อได้ ให้ยืดอีกข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลาทั้งหมด สิบ วินาที พร้อมนะคะเด็กๆ เริ่มค่ะ ยกสะโพกขึ้นค่ะ ถ้าเด็กคนไหนรู้สึกว่ายังทำไม่ได้ สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ ตามที่เด็กๆถนัดเลยค่ะ ยกสะโพกขึ้นสูงๆ ขาตึงๆไว้ แล้วค่อยๆเอาตัวกลับลงมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถทำได้ถึง step ไหนกันแล้ว แล้วก็อย่าลืมจดบันทึกสถิติของตัวเอง เด็กๆจะได้รู้ว่าเด็กๆมีความอ่อนตัวเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้ว และครูโปรมีแบบฟอร์มให้เด็กๆ เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ที่ Facebook Fanpage Fit in ไฟว์ ค่ะ อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลด และจดบันทึกกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้ว มาพบกับครูโปรได้ใหม่ในรายการ Fit in ไฟว์ โตไปทุกวันค่ะ บ๊ายบาย
In five. In five. In five. Fit in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.